ครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศบนท้องถนนอีกเช่นเคยครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้อยู่บนท้องถนนครับ ผม เดินอยู่ริมฟุตบาท ที่ถนน กำแพงเพชรสองครับ ฝั่ง เจ เจ มอ ฝั่งสวนจตุจักรครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ สอง เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ผมมา สวนจตุจักรครั้งล่าสุดก็วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ต้นต้นปีครับ แต่ว่ามาวันนี้ บรรยากาศก็ไม่เหมือนเดิมซะแล้วครับ เพราะว่า เกิดเหตุภัยพิบัติครับ จากการที่ตึกสตงถล่มครับ จากแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวครับ ที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศพม่าครับ รอยเลื่อนสกายครับ เป็นแรงสั่นไหวที่รุนแรงครับ จนส่งผลมาถึงใจกลางกรุงเทพของประเทศไทยเลยทีเดียวครับ ตึกหลายๆตึกในกรุงเทพก็ได้รับผลกระทบครับ แตกร้าว แต่ว่าไม่ถึงกับทรุดครับ แต่ว่าที่หนักสุดตอนนี้ก็คือ ที่เห็นอยู่ก็คือเป็น ตึกที่กำลังสร้างยังไม่เสร็จครับ ของตึก ของสำนักสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินครับ ที่พังถล่มลงมาครับ ก็เกิดความสูญเสีย เยอะแยะมากมายครับ ทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินครับ ฝั่งตรงข้ามของถนนกำแพงเพชรสอง ตอนนี้ฝั่งที่ตึกถล่มครับ เขาจะปิดถนนครับ เพื่อให้ เป็นบริเวณพื้นที่การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆครับ ในการกู้ภัยกู้ชีพ ของผู้ที่ประสบภัยอยู่ในตึกครับ ก็เอาใจช่วยว่าให้ ได้เจอผู้รอดชีวิต ให้เยอะๆครับ ให้สูญเสียให้น้อยที่สุดครับ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะไม่มีการสูญเสียมันก็ เป็นการโลกสวยเกินไปครับ เราก็ต้องยอมรับความจริงครับ แต่ว่า มันเป็นบทเรียนครับ ต่อไปเราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็หาทางป้องกันรับมือครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้ขึ้นมาอีกครับ ทุกครั้งที่ผมมาสวนจตุจักร ผมก็จะใช้ทางด่วนประจิมรัตยาครับ มาลงตรงช่องจตุจักรครับ แต่ว่าวันนี้ผมมาเขาก็จะมีป้ายเตือนให้เลี่ยงครับ ว่าให้เลี่ยง ถนนกำแพงเพชรสอง แล้วก็ ที่จะผ่านจตุจักรครับ ก็มี รถเบาบางครับที่ผ่านลงมาครับ ผมมีความจำเป็นครับที่จะต้องมาก็เลยเสี่ยงดวงลงมาครับ พอลงมาเข้าสู่กำแพงเพชรสองก็เห็นสภาพที่ไม่เหมือนเดิมครับ ทุกครั้งที่ผมลงมาก่อนจะถึงทางเข้าครับถนนกำแพงเพชรสามที่จะเข้าไป เจ เจ มอ ก็จะ ผมจะสังเกตตึก ที่ถล่มลงมานี่นะครับ ตอนนั้นยังตั้งตระหง่านเลยครับ เป็นจุดสังเกตครับในการถึงทางเลี้ยวเข้าแล้วครับ มาวันนี้ก็จะเต็มไปด้วยผู้คนครับที่มารอก็รอญาติพี่น้องครับ ที่ประสบภัยครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ กู้ภัยต่างๆ มีตำรวจทหารครับ มูลนิธิอาสาสมัคร นักข่าวเต็มไปหมดครับ ตั้งเต็นท์แล้วก็ คนนำอาหารนำน้ำมาช่วยครับ ในการปฏิบัติงานครับ บรรยากาศก็เลยไม่เหมือนเดิมครับ แล้วก็พอผมเลี้ยวเข้ามาทางเข้ามาใน สวนจตุจักรก็จะ รถก็จะเต็ม เต็มถนนครับจอด ก็คือวิ่งได้เลนเดียวครับก็คือผมก็ต้องเข้าไปจอดรถในที่จอดรถของสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับก็มีที่จอดแค่ช่องเดียวครับเหลือผมเข้าไปปุ๊บก็ เดินออกมายังไม่พ้นรั้วประตูครับเจ้าหน้าที่ก็มากั้นว่าลานจอดรถเต็มรถคันที่ตามหลังผมมาก็ต้องถอยออกกันวุ่นวายครับพอขากลับผมก็ต้องกลับออก มาทาง พิพิธภัณฑ์เด็กครับ แล้วก็เลี้ยว เลี้ยวซ้ายครับเขาให้เลี้ยวซ้ายอย่างเดียวครับ ไปตามถนนกำแพงเพชรสี่ครับ ไปออกทางวิภาวดีครับ ผมก็ออกไปทางรัชดาครับเพื่อที่จะ กลับรถ ตรงเหนืออุโมงค์แยกรัชดาครับเพื่อที่จะ กลับรถไปทางสะพานพระรามเจ็ดครับครับบรรยากาศในแต่ละที่ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขแล้วก็ เดินทางปลอดภัยทุกที่ทั่วไทยครับสวัสดีครับ